สวัสดีจ้าพี่น้องทุกท่านจ้า วันนี้ก็พามาชมภารกิจสำหรับความเป็นแม่บ้านของเรานะจ๊ะ มาดูกันจ้าว่าเราจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนขนาดไหนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า จะได้หายข้อสงสัยค่ะว่าวันวันวันหนึ่ง <laughs> เราความเป็นแม่บ้านเราทำอะไรบ้าง ก็คือตื่นนอนมานะจ๊ะ อย่ามันใส่เสียงคนพากย์นะจ๊ะ ตื่นนอนมาแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถู เสร็จแล้วก็ซักผ้าซักผ่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไปตากล้างบงล้างบ้านนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคิวของการซักผ้าเช็ดตัวนะจ๊ะ เราก็จะทำการซักผ้าเช็ดตัวที่นอนหมอนมุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประจำวันนี้แดดดีก็ถือโอกาสซักสักหน่อยจ้า ซักเสร็จแล้วลูกค้าก็มาเอิ้นจ้า มาเอิ้นให้ไปทำน้ำให้กินจ้า ก็อยากกินเป็นโกโก้ปั่น เราก็จัดให้เลยนะจ๊ะ ใส่นมจุกๆอีกเช่นเคยค่ะ จากนั้นนะจ๊ะเราก็ขายน้ำอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำภารกิจต่างๆ ก็เข้ามาหลังบ้านนี่จ้ะ มาเปิดฝาดูมีหน่อไม้ดองที่เราทำดองไว้จ้ะพี่น้อง ลุงมนไปทำการตัดหน่อไม้ที่สวนนะจ๊ะมาให้หกหน่อจ้ะ วันนี้เยอะมาก ก็สับแล้วก็แช่น้ำสองคืนนะจ๊ะ สูตรเรามีคลิปวิดีโอเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ ฝากไปชมด้วยนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เราก็ทำเอง ขยัน อ่า ขยำกับเกลือนะจ๊ะ คำขยำ ขยำ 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 เสร็จก็มาใส่โหลนะจ๊ะ ใส่ไม่ต้องเต็มนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำเกลือลงไปอีก จะทำให้มันล้นฝาล้นหม้อจนเกินไปจ้ะ ล้น อ่า นี่จนเกินไปเนาะเนี่ย เราก็ได้มาเสร็จสรรพ เราก็มาวางที่ชั้นของเรานะคะ มันก็จะดูสวยงาม ในครัวของเราก็จะมีทุกอย่างทุกสิ่งจ้ะ พริกปลาร้าปลาเกลือปลาป่น พริกป่น วันนี้ลุงมนก็ได้หน่อไม้มาอีกสามหน่อ เอ้ย งานเข้าจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ไปไหนดอก อยู่หลังบ้านนะจ๊ะ แล้วก็ทำหน่อไม้อีก ก็เลยตัดสินใจว่าทำหน่อไม้ต้ม เอาไว้ต้มกระดูกหมูค่ะ เคยกินไหมจ๊ะ ต้มจืดกระดูกหมู เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้ดู จากนั้นเราก็มาทำกับข้าวกับน้ำกินกันอีกจ้ะช่วงกลางวัน ได้เป็นเมนูตามที่เห็นเลยจ้า อันนี้ก็มีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะจ๊ะ ไปชมได้นะคะพี่น้องจ๋า ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละจ้ะภารกิจของแม่บ้าน ทั้งวี่ทั้งวันกว่าจะได้คลิปมาแค่ไม่กี่นาทีเองนะจ๊ะ ฝากด้วยค่ะ